ใช่เหรอผมหล่อเป็นอันดับสองเหรอไอ้เหี้ยแน่อย่างเท่เลยว่ะน้อง <laughs> ผมอย่างเท่เลยว่ะไอ้เหี้ยหล่อเป็นอันดับสองว่ะ อย่างเท่เลยว่ะหล่อเป็นอันดับสองไอ้สัส นี่คิดไม่ฝันเลยนะเนี่ยหล่อเป็นอันดับสองของปาร์ตี้นรก
มาร์ตี้มึงไปฝึกยิงใน Resident มาเป็นไงบ้างวะ
จานไปดูจอมาเดะมันไปเปลี่ยนมอสเป็นเอาตัวเกาหลีตัวคนคนหล่อมาจุกอะ
ไปฝึก
เอาอีกอะ
ไป ฝึกจุกเนเมซิสมันแปลงร่างเป็นขั้นสามอ่ะ
นะ แล้วใครยืนอยู่สูงวะเนี่ย
report ยัง
ใครยืนอยู่สูงขำหัวกลัวเนี่ยเกิดมาเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยมันล็อก
เนี่ย
เพื่
<laughs>
เคียงว่ะ
อเขาเพื่อเขาอมร
ไอ้เหี้ยเอ้ยบอกลอยได้เฉยเลย
ยืนค้ำหัวผู้ใหญ่สัตว์เดี๋ยวตบ
เทือกเขาอมรรัตนโกสินทร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด
แม่งเลยไอ้เจ๊
เฮ้ยเฮ้ยพ่อมาพ่อใหญ่มา
โมเดโม ไปดิมึงไปดิ
พ่อใหญ่มาพ่อใหญ่มา
ไปแล้วไปแล้วกูเองกูเองกูเองโอ้มันไม่ตามอ่ะมันกลัวว่ะ
ตามตาม
ตามกูอะเด็
โอ้โหด่านด่านนี้ผมวนได้ประมาณสี่รอบอ่ะต่อไม้หนึ่งอ่ะ
เอาดิเอาดิกูไม่ช่วยนะถ้ามึงล้ม
เออไม่เป็นไร กูไม่กูไม่วิ่งกูไม่วิ่งปั่นไฟปั่นไฟ
โอ้โหไอ้ก๊อฟมึงไม่มารอบที่ก่อนนี้ทุลักทุเลกว่าจะช่วยออกจากประตูได้
โอ้ยเหี้ย
ไอ้ก๊อฟเรา combo ระเบิดปะ
รอบเหี้ยนี่สั้นจัดเลยว่ะ
เรา combo ระเบิดปะสี่ลูกปะ
ไม่มีรูน
กูไม่มี perk
โอ้โหมึงก็อัพดี
โอ้รอบมันสั้นเอ้ยเหมือนได้ยินเสียงโทเทมไฟเลย
ปั่นไฟอยู่ปั่นไฟอยู่ ไอ้ก๊อฟข้างหลังเรามีโทเทมไฟว่ะมึงได้ยินเสียงปะ
มีไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้ยโอ้โหเหี้ยอย่างปิงเลย
เนี่ยโทเทมไฟนะ เฮ้ยไอ้เบนซ์บอกว่า ping ว่ะคิดว่าไงวะไอ้ก๊อฟ
อ่ะมึงรออ่ะมึงมาลองเดี๋ยวรอก็รู้
เออ
เดี๋ยวรอก็รู้
ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง
เดี๋ยวรอก็รู้
ต้องพิสูจน์ต้องพิสูจน์ต้องพิสูจน์
ลองพิสูจน์เดี๋ยวกูเองเลยกูเองเดี๋ยวกูไปลองเชิงก่อน
เดี๋ยวรอก็รู้
มึงไปทางนี้เออไปเลย
เดี๋ยวลองก็รู้
เฮ้ยมันไม่ตามกูหรอ
โธ่เอ้ยมันจะมาพังเครื่องปั่นไฟ
เฮ้ยอย่างนี้เราต้องคอมโบระเบิด
มันจะมุดกลับมันจะมุดกลับเพื่อนเพื่อนมึงดึงยัง มันเดินกลับไปแล้ว
ยังยังยัง
อะไรมันไม่ได้
นะมันเดิน
ยังยัง
วางหลุมมันจะมุดกลับอะไรวะมันไม่ได้วาง
กลับไปแล้วนะเดินกลับไปแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟไปช่วยดิ
หลุมตรงนี้
ไอ้ก๊อฟไปช่วยดิ
เอ้า กูอยู่ตรงเครื่องไอ้เวน มึงวิ่งไปทำอะไรตรงนั้นอะรอบแรกอะ
กูมี balance landing กูมี balance landing ไอ้ก๊อฟไปช่วยดิ
มึงบอกโซโหแล้วกัน
เฝ้าแล้วไม่มีคนช่วยกูนะ
ต้องไปปะเนี่ย
พี่เอกพี่เอกไปช่วย
ไม่มีใครช่วยกูเลยอะตอนเนี้ย
ผมไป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 
เออ
เดี๋ยวกูไปช่วย
กูปั่นอยู่ตรงกลางจะเสร็จอยู่แล้วเนี่ย
เครื่องกูก็จะเสร็จ
ไปเสร็จเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จไอ้ก๊อฟ
เออเออ
เป้าเหรอ
พี่เอกพี่เอกไปแล้วพี่เอกไปแล้ว กูล่อให้กูล่อให้
เออรอให้รอให้เป็นหนึ่ง step ไป
ล่อให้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  ยังก่อนไอ้หนุ่มยังก่อนยังก่อนเป็นไงเชิงหนาหมาชิบะปะ
เฮ้ย เฮ้ย เชิงหนาเกินอ่ะโดนไปทีหนึ่งเดียววะ
เฮ้ยเจ้ามาดอยอุ้ยอุ้ยปิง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 น้ำเค็มเลยเนี่ยกูบอกเลย
ไม่ปิงไม่ปิง
ปิงน้ำเค็ม
<laughs>
มันเอากูแล้วไอ้ก๊อฟ
เดี๋ยวกูปั่นเครื่องพี่เอกต่อ
จะเจอแค่เงาดาก ได้ฮัทไอ้เหี้ยกูเอา balance landing มา
ได้สอง perk เลยเหรอ
กูเล่นสอง perk เลย
เอ๋
ทั้งวันทั้งวันทั้งวัน มันจะ ping สักแค่ไหนกันเชียววะกูอยากรู้อ่ะ
ตายยากกับ
แต่งตัวหล่อๆ
balance ตกลงเอาอะไรมากันแน่
แต่งตัวหล่อๆมานั่งปั่นไฟ
เอามาทั้งคู่เอามาทั้งคู่ ping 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 อันนี้ ping น้ำก่อย
อันนี้มึงฉีกไปไม่ใช่เหรออาจารย์เจ
ping น้ำก่อย ping น้ำก่อย ลมไม้ลมไม้ลมไม้ก๊อฟทันก๊อฟทัน
เออเออกูรอพับอยู่ข้างๆเห็นปะ
สวยสวยก๊อฟสวย
โอ้โอ้
เอ้า เป็นไง
ไหนอ่ะ
เกมบั๊กเกมบั๊กไอเวนเอ้ย
ล่ะมึง หน้าแหกไปดิ น้ำหนองไหลเลยว่ะ ไปไปสองคนไปสองคนไปเครื่องสองคน
อันเหรอวะตี
ไม่ทัน
อันเหรอวะ
เมื่อกี้กด E รัวๆเลยว่ะลืมไปว่า เอา balance landing มา
ฉีกให้ฉีกให้ฉีกให้
ฉีกให้ขาดเหมือนกระดาษ เอ สาม เฮ้ยทนทานว่ะ
ครับ
กูมีโบโลมึงไปบังดิเจ๊
มึงกูต้องวิ่งไปให้มันตีเหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ่ะมันรู้เรียบร้อย
เอ
เอ๊ะทั้งวันทั้ง
<laughs> เฮ้ยทันนะ
อ
วันทั้งวัน
แทงหลังไปแทงหลังไปเล่นเกมเล่นบายเมื่อไหร่แทงหลังนะจบนะ
โอเคโอเค ไม่ใส่ใครเขาใส่กันมึงบ้าหรือเปล่า
มาไปหาพี่เอกแล้วมาปั่น
อะไรมาหาได้กู
เอากูไอ้เหี้ย
กูปั่นอยู่
ไอเจมึงรักษาบาดแผลไป
กูกำลังรักษาแผลลึกรักษาแผลลึกอยู่ รักษาบาดแผลลึก
อุ้ยดึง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 จัดเลย
อุ้ยวับ ยี่มันดึงกลับมาที่เดิมไอ้สัส
สวยสวยสวยก๊อฟสวย
กูหล่อปะวะมึงดูดิ
เฮ้ย skinhead เหรอมันแบบผมสั้นเหรอ
สกินนี้เหี้ยแหละ
<laughs> skinhead นั่นตัวโซโห
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วมาตรงกลางปั่นไม่ได้อ่ะ
มีไว้กูไอ้ก๊อฟ
โอ้เอ็น
ปั่นเสร็จแล้ว
นี่ไงเข้าไปที่หัวก่อนเลย
ทำเสร็จแล้วพี่เอกไฟมันจ้าเครื่องตรง
ปั่นแล้วเสร็จแล้ว
ตรงกลางอ่ะ
กลางไง
ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องริมมันปั่นได้สามคนแต่ตรงกลางที่นั่งปั่นมันปั่นไม่ได้
อ๋อเครื่องเรมเครื่องเรม เครื่องเรม ไอ้ด่านนี้ยังปีนหินได้อยู่ป่าวะไอ้ก๊อฟ
อืมเข้าไปที่หัวก่อนดิเข้าไปที่หัวก่อนดิ
อะไร
มันปีนหินได้อยู่ป่าวะ
ไม่ได้แล้ว
มันแก้บั๊กแล้วเหรอ
ผู้พัฒนาเขาใส่ใจเราปะล่ะ
ใส่ใจเหรอ ไหนลองไปปีนหินไหม เนี่ยตรงนี้เมื่อก่อนมันปีนได้ไม่ใช่เหรอ
ไอ้เบนซ์จุกฟรี
เออว่ะมันเปลี่ยนไป <laughs> ปีนไม่ได้แล้วว่ะ
จูฟรีแต่กูเพิ่งปั่นเสร็จไปเมื่อกี้เครื่องเด้ง
เออปั่นเสร็จเมื่อกี้กำลังวิ่งหาเครื่องต่อไปอยู่
กูปั่นในก๊อฟมึงอย่าปั่นเลยมึงอย่ามาปั่นกูเป็นคนปั่นเสร็จ
เอ้าเมื่อกี้พี่เอกปั่นเสร็จเหรอวะ
เออ
<laughs>
ไอ้เบนซ์จุกฟรีแล้วเนี่ย
พี่ พี่เอกปั่นเสร็จมึงอะทำอะไร
เอาเดี๋ยวมาหากูแล้วมาหากูแล้ว
มันทิ้งกูไปแล้วมัน
อยู่ไอ้ก๊อฟ
มาหากูแล้ว
ปั่นเสร็จมึงมึงอยู่คนละเซิร์ฟกับกูแล้วล่ะ
ทิ้งกูไปแล้ว ไม้บ้านฟ้าใช้ไปแล้วนะ
<laughs> อยู่คนละเกมหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย อยู่คนละเซิร์ฟแล้วไอ้เวร
<laughs> อยู่คนละเซิร์ฟ
มึงอยู่เซิร์ฟไหนมึงอยู่เซิร์ฟไหน
<laughs>
เธอร้องไห้เธอร้องห่ม
เราปั่นไฟกันทั้งวันเลยไหมครับ
น้องตีไม่โดนน้องเล่นสี
ปั่นไฟ
ไอ้ก๊อฟมึงปั่นดีๆดิ
ปั่นอยู่
ไอ้เหี้ยจันเจไม่ยอมปั่น
ปั่นปั่นตลอด
เอา กู
ไม่คือแต้ม
ไม่จันเจ
บอกแล้วกูเป็นคนปั่น
ปั่นไฟกูเต็มแล้วไง
กูเป็นคนปั่นเสร็จเมื่อกี้กูบอกแล้ว
จันเจแม่งนั่งแอบเล่นด้วย
แต้มแต้มปั่นไฟกูเต็มแล้วกูจะปั่นเพิ่มทำไม มันแต้มมันเออไปไป ไอ้เบียดไม่ตั้งใจเล่นเลยมึงดูดิ
กลับไปที่เครื่องแล้วเจอผมจุกไป
เฮ้ยก๊อฟมึงปั่นระเบิด
ปั่นอยู่พี่เอกจุกอยู่เหรอ
เด็กจุกอยู่เหรอ
อย่าอย่าลากมาตรงไอ้กระท่อมเล็กนะกระท่อมเล็กกระท่อมเล็กปั่นอยู่
ไอ้กระท่อมเล็กอะกลางนา
กระท่อมเล็ก จะเสร็จแล้วอย่าเพิ่งมา
ไอ้เพชรมึงตั้งมันปั่นไฟระเบิดรัวๆเลยวะ
กระท่อมเล็ก
อะไร
กระท่อม รม
กระท่อมที่กระโดด
<laughs>
ไอ้เจมึงปั่นระเบิดเพื่อ
ไอ้ก๊อฟมึงมึงแกล้งพี่เอกวะเนี่ย
จันเจแม่งโคตรโยนเกมเลยเฮีย
มึงโง่มึงทำคลิปปะเนี่ยพี่เอก
พี่จูฟรีแล้วจันเจ
มึง
จัน
ไอ้
แกล้งพี่
เจไม่ยอมทำอะไรเลย
จันเจ
มึงแกล้งพี่เอกวะเนี่ย
จันเจปั่นระเบิด
ไอ้จันมึงทำ
จุกฟรีจุกฟรี
เอ้า
ปั่นระเบิดไปอีก
จุกฟรีจุกฟรี
ดูดิ ล่ะไอ้สองคนที่แม่งปั่นระเบิดแล้วโทษกูนะเว้ยดูดิ
เอาเอาไอ้
กูไม่ได้
เอา
สัตว์เริ่ม
ทำอะไรเลย
ลุมลุมโทษกูเฉย
เครื่องพังหมดแล้วเอาเอาเครื่องพังหมดแล้วสวย
เอาไอ้เหี้ยจากเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหลืออยู่ยี่สิบ
เฮ้ยน้องน้องๆเล่นใช่ไหม น้องๆเล่นกับพี่ใช่ไหมอ่ะ
จันเจมึงเลิกเกรียนดี
น้องๆนี่น้องๆแบบ แบบว่า
ไอ้กอล์ฟไอ้เหี้ย
เริ่มนับหนึ่งใหม่ก็ได้ความโหดของพี่พี่มันโหดอยู่แล้ว ให้พี่จุกอย่างเงี้ยอีกประมาณมีปิ้งปั่นอีกประมาณสามสิบแปดเครื่องมา
เฮ้ยไอ้ก๊อฟ
เฮ้ยอีกา
ไอ้กาขึ้นไหวเพชรไอ้กาขึ้นไหวเพชร
ไม่ใช่
ไอ้กาขึ้นไหวเพชรแล้วอ่ะดูดิ โอ้กูเหลือจะเชื่อ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเบก
คนที่อีกาขึ้นหัวนั่นแหละคือคนไม่ธรรมดา
คนที่อีกาขึ้นหัวเป็นเป็นผู้ร้ายเว้ยกูบอกเลย
ใช่เหรอวะ
เออ
มึงวิ่งไปบังสิล่ะเออ
เฮ้ยไอ้ก๊อฟโทเทมไฟข้างหลังข้างหลังมึงเห็นไม่เห็นหรอมันแก
โนวาเหรอ
ไอ้ก๊อฟก๊อฟมึงมาดู
ก่อน
มาดูไหนก๊อฟ
No สวัน
ก๊อฟมาดูเลย
อุ้ยโอ้โหเฮียไม่น่าเล่นเลย
เอ้า อ๋อกูเหรอ
เอ้าไม่ใช่เหรอไม่ใช่ no one can hide เหรอ
มัน
น่าจะโน
แล้วทำไมหน้าต่าง
สเกล
วันเปล่า ไม่แต่มันมันใช้ skill กับผมมันไม่ได้ตี
เหรอ
เอ้ยทำไมทำไมหน้าต่างนี้โดดไม่ได้ไวเบน
ธรรมดา
เนี่ย
หน้าต่างไหนโดดได้หน้าต่างใหญ่อะนะ
หน้าต่างหน้าต่างมันสูงไอ้สัตว์
เออ
เฮ้ยแล้วนี่โทเทมไฟเฮียอะไรวะ
เออ
ไม่มันมันใช้ skill ใส่กูนะมันไม่ได้ตีธรรมดานะ
กลืนกินความหวังเหรอ เฮ้ยชัดเลยชัดเลย
ชัดเลยว่าเป็นโนวันเมื่อกี้
มันเข้าไปในบ้านจันเจ
ถอดไปแล้วเราถอดไป
no one no one no one
แล้วเราถอดไปแล้ว
วิ่งอยู่ชั้นสองกำลังตีกรอบอ้อมเข้าไป
กูมี กูมีเวลาที่ถูกหยิบยืม
สามสิบห้าองศา
ใครมาแทงให้กูหนึ่งที
มึงเอา กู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 
เฮ้ย หนุ่มมันเห็นว่า
เฮ้ยทีมทีมทีม
ไอ้เบนเบนดึงเบนดึงเบนดึง
ดึงแล้วกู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 ดึงแล้ว
ทีม ทีม
เวลาที่ถูกหยิบยืม
เอา เฮ้ยบล็อกกูเลยบล็อกกู
ไป
เวลา
เลยเบน
ไป
ที่ถูกหยิบยืม
บล็อกกูดิมึงไม่เจ็บ
บล็อกแล้วบล็อกแล้ว
ไปไป
เวลาที่ถูกหยิบ
บล็อกแล้วบล็อก
ไป
ยืม
แล้ว
เวลาที่ถูกหยิบยืม
บล็อกดิบล็อกดิพวกมึงบล็อกดิพวกมึงบล็อกดิ
เออกูบล็อกอยู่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 
บล็อกอยู่บล็อกอยู่บล็อกอยู่ กูบล็อกหลังฆาตกรอยู่กูบล็อกหลังฆาตกรอยู่กูบล็อกหลังฆาตกรอยู่
เดนเดอะเบนไอเบนเปิดเลย
เฮ้ยบล็อกกูทีนึงบล็อกกูทีนึงบล็อกกูทีนึง
ไอเบน
มันจะกระโดดมันจะกระโดด
เฮ้ย
โอ้โหไม่โดนอ่ะ
อ้าวมึงเล่นอะไรกัน
เออ ไอ้เหี้ยเบนจะไอ้เหี้ยเบนจะปิดรูเราอ่ะ
ไอเบนแม่งโยนเกมชิบหายเลยว่ะ
กูก็เหี้ยแล้วกูวิ่งมาคนแรกเลยกูเป็นคนเปิดประตูไอ้สัส
ตั้งแต่ปั่นไฟละ ตั้งแต่ปั่นไฟแล้วได้เบนนะ
เล่นยังไง
โนวันจริงๆโนวันจริงๆ
มึงดูมึงมึงดูคะแนนก็รู้ว่าใครคะแนนน้อยสุดคือมันไม่ทำอะไรไง
โนวันโนวัน
มึงดูคะแนนมึงดูคะแนน
ไอ้กอมไอ้กอม
มึงดู
สองหมื่นขึ้นสองหมื่นขึ้นเราก็ทำหมดแหละ